ร้านนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้ แต่ขอบอกว่าโลกนี้มีข้าวมันไก่ที่อร่อย แล้วก็มีข้าวไก่ซีอิ๊วที่อร่อย แบบสิงคโปร์อยู่ตรงนี้ก็ไม่แพ้ร้านอื่น ๆ ที่ในประเทศไทย
ถ้าพูดถึงข้าวมันไก่สิงคโปร์แท้ๆ ชื่อของลิ้มฟั่นต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยแน่นอน ไก่นุ่มฉ่ำหนังเด้ง น้ำจิ้มและเทคนิคการหุงข้าวสูตรสิงคโปร์แค่ตักเข้าปากคำแรกรู้เลยว่าไม่ธรรมดา ร้านนี้ตั้งอยู่แจ้งวัฒนะอาคาร Software Park ที่สำคัญที่เด็ดไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่แน่นอน
คุณผู้ชมเราอยู่ที่ร้านลิ้มฟั่นขับรถลงทางด่วนมาแจ้งวัฒนะนะครับขับผ่านเซ็นทรัลขับรถมาอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วกลับมาตึกสามารถ
ชื่อจริงๆเขาไม่ได้ชื่อตึกสามารถเขาชื่อตึก
ตั้งอยู่
Software Park ร้านนี้ซ่อนตัวอยู่ที่มาที่ไปคุณผู้ชมฮะต้องเล่าแบบนี้ว่ามันเป็นร้านข้าวมันไก่สูตรสิงคโปร์
ก็นั่นไงถูกไหม
ที่เจ้าของตึกเนี่ยไปทานที่สิงคโปร์เจอร้านเก่าแก่ร้านนี้เรารู้จักเราเป็นบริษัทท่องเที่ยวเนาะเราไปอยู่บ่อยมากชื่อลีฟันเจ้าของตึกเนี่ยซื้อสูตรมาเพื่อจะให้พนักงานที่อยู่ทั้งหมด30กว่าชั้นเนี่ย
30 กว่า
ได้รับประทานข้าวมันไก่อร่อยๆแล้วก็ขายคนนอกด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาว่ากันว่าเขาอร่อยขนาดไหนนี่คือสูตรทั้งหมดของสิงคโปร์เขา
มีเกากี้มีผักกวางตุ้ง แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้ง หอมน้ำมันงา
อันนี้แน่เพราะ original เขาเป็นตัวนี้คุณผู้ชม
ไก่ซีอิ๊ว
ไข่ซีอิ๊ว
นี่สูตรมาจากเขาเลยแล้วทำเป็นและอร่อยเลยด้วย
เราในที่นิยมวันนี้ไก่ตอนเนี่ยนะครับแล้วแต่ผมไปร้านนั้นเขาไม่มีอันนี้นะที่สิงคโปร์ไม่มีอันนี้
ใช่ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้พอดีตอนนั้นโควิด
ฮะ
แล้วเชฟก็ออกผมตามกินเขา
อ่านประวัติเข้ามาเหรอฮะ
ไม่ผมไปกินที่โรงแรมเจ้าพระยา
โอ้โหอ๋อมีร้านหนึ่งที่เป็นเตียนหมูกรอบ
ฝั่งขวาขึ้นลิฟต์ไป
ครับถามทางพี่ที่เป็นผู้จัดการดีกว่าเนี่ย
งั้นเชิญผู้จัดการมาเลยดีกว่าเจ้าของเลยเจ้าของผู้จัดการมาเลย
ผู้ชม
สวัสดีค่ะเอา
จริงเหรออุ้ยสวัสดีพี่นี่ไงนี่
น้ำข้าวบาเล่มาเสิร์ฟด้วย
ผู้จัดการร้านเป็นเจ้าของร้านเป็นผู้อำนวยการร้านพี่เป็นใคร
เป็นหุ้นด้วยเป็นทุกอย่างของตึกนี้
พี่ เขาชื่อ
ลิ้น
หลิน
ชื่อจริงชื่ออะไรโชติรส
โชติรสค่ะ
นั่นไง
อ๋อนี่พี่โชติรสพี่หลิน
ค่ะ
ชื่อเล่น
ดูแลความเป็นไปเป็นมาควบคุมคุณภาพร้านนี้อยู่ใช่ไหมฮะที่
ใช่ค่ะ
โตถูกไหม
นู่นเขาไม่มีอันนี้นะใช่ไหมพี่ต้องไปเอาร้านเด็ดที่ไหนมาอีกแน่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ตรงนี้เราก็จ้างเชฟมาจากร้านภัตตาคารจีนชื่อดัง
เมื่อกี้
บอกเลยไหม
ก็แปลว่าข้อมูลจากคุณนิรุตถูกแล้วว่าออกมา
ไม่ต้องบอก ถูกแล้ว
ใช่
เป็นหมูกรอบจากร้านดังแปลว่าที่นี่อะไรดังๆไปจับสูตรเข้ามาหมดไม่เสียเวลานี่นะฮะ
อันนี้เป็ดย่าง
เป็ดย่างที่เป็นสูตรของที่นี่เหมือนกัน
สูตรไหนอ่ะ
เป็นสูตรเดียวกันนี่มา
อ๋อจาก
อ๋อ
เป็ดย่างหมูแดงหมู
ผู้นี้คุณผู้ชม
สูตร
จาก
กรอบ
ดังเนี่ย
ผู้นี้ดังอันนี้ฮ่องกง
ด้วย
นี่หมูแดงย่างนะฮะสไตล์บาร์บีคิวแล้วก็เกี๊ยวกุ้งสไตล์ฮ่องกงแล้วก็คะน้ายอดคะน้าสไตล์ฮ่องกง
เป็นสไตล์ฮ่องกง ตัวที่ทำหมูแดงกับหมูกรอบเนี่ยเป็นหมูคุโรโบตะจะนุ่มกว่าปกติแล้วก็ผักนะคะเรามีฟาร์มผักของเราเองอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตาก
รสชาติดี รสชาติดี เฮ้ย จริงนี่อ๋อคือแบบ
ซึ่งเราจะส่งมาทุกอาทิตย์แล้วก็ที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มไทยของเรานะคะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยปกติที่อื่นอาจจะใช้น้ำส้มสายชูของเราใช้น้ำมะนาวแท้
อ๋อใช้น้ำมะนาวแท้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะชิมแล้วเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังเจริญอาหารถ้ายังไม่ทำข้าวตักข้าวมาทานด้วยกันเลยพี่หลีขอบคุณ
ชิมน้ำก่อน
ค่ะขอบคุณ
มากนะ
ขอบคุณมากครับพี่หญิงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาคุณผู้ชมถึงเวลาของเราแล้ว
งั้นเราจะลองไก่ซีอิ๊วก่อนนะครับ ไก่ซีอิ๊วนี่ไม่ใช่เขาซีอิ๊วราดนะครับหนังเขาว่าแดงอยู่
ต้มในซีอิ๊วมาเลย
นี่ไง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 เอาออกได้เนี่ยซีอิ๊วจะอยู่ที่หนัง
คุณผู้ชมนี่ต้มในซีอิ๊วมาเลย มันนุ่ม
นุ่มแต่ไม่เละนะ
มันหอม
มันหนึบหนึบนะบอกว่าเขานำข้าวซอสจากสิงคโปร์เขาราดน้ำมันงามาให้หน่อยนะ
เราทานแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันคลีนมากตัวไก่นุ่มมากนุ่มแทบจะละลายเลยกลืนหายไปเลยทิ้งความหอมของเจ้าซีอิ๊วไว้อันนี้ก็แปลกลิ้นนี่สำหรับที่เราทานกันอยู่บ่อยๆเรื่องไก่
หลายๆท่านรวมทั้งผมนะเราจะชอบกินข้าวมันไก่แล้วไม่ต้องมีกลิ่นไก่เข้ามานี่คือสิ่งที่เราหาอยู่และเราค้นพบแล้วที่ลิ้มฟาน
ครับ เอาละถึงเวลาที่จะเปรียบมวยกับข้าวมันไก่ต้ม
เดี๋ยวนี้
ครับราดบนนี้เลยฮะ ขอบคุณครั
แล้วคุณวางไว้ก่อนแล้วคุณเอาแล้วคุณไม่แล้วคุณเอานี่เข้ามา
บ น้อง เขากำลังไหล โอ้โหนี่แหละฮะ
อืม
ราดลงไป
อื
เราใช้ช้อนตัดได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องขยี้เลื่อยหรือว่าหั่นแต่ประการตัดได้เลยนะครับแต่ว่าตัวเนื้อไก่เขานุ่มเด้งมาก
หรือจะทานทั้งชิ้นแบบไม่ต้องตัดขาดก็ได้ครับ
มีความเป็นสิงคโปร์ตรงที่มีกลิ่นขิงเยอะๆแล้วก็น้ำส้ม
เราไม่ต้องใส่ขิงไปเลยกลิ่นขิงก็เต็มแล้ว น้ำจิ้มเขาก็ทีเด็ด
นุ่มเด้งหอม
ร้านนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้แต่ขอบอกว่าโลกนี้มีข้าวมันไก่ที่อร่อยแล้วมีข้าวไก่ซีอิ๊วที่อร่อยแบบสิงคโปร์อยู่ตรงนี้ก็ไม่แพ้ร้านอื่นๆที่ในประเทศไทยนี่ไงมันต้องมาอย่างนี้ไง
อ๋อก็หั่นมาให้ได้คุณผู้ชม
นี่ไง ถูกไงอันนี้เขาจิ้มเป็ดนะเขาไม่ได้เกี่ยวกับไก่นะ
ครับ
หรือว่าจิ้มหมูแดง
คุณผู้ชมใน
เมื่อเราพูดถึงไก่ก่อน
เรื่องของไก่สิงคโปร์เรียบร้อยเราบินข้ามสิงคโปร์ไปฮ่องกงเลยนะครับ งั้นไม่จิ้มเลย ใช่เลยเป็นรสชาติที่ภัตตาคารที่คุณนิรุตพูดถึงเลย
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่หนังกรอบตัวเนื้อไม่ได้เค็มมากจืดทานด้วยกันพอดีจิ้มน้ำจิ้มอะไรก็แล้วแต่ผมว่าเข้ากันแน่นอนขอกินครับ เนี่ยหมูกรอบน้ำจิ้มหวานเนี่ยคุณผู้ชมครับซีอิ๊วดำหวานเนี่ยไปได้ทั่วโลก อันนี้ดีมากสมควรอย่างยิ่งที่ต้องสั่ง
ข้าวหน้าหมูแดง
อุ้ยหมูแดงมาแล้วจ้าหมูแดงตำรับฮ่องกงนี้น้ำราดแบบที่เราทานกันเช้าๆมันจะไม่มีนะครับอันนั้นแล้วจะเป็นลักษณะบาร์บีคิวทานสลับกันไปสลับกันมากันกับคะน้าฮ่องกง
อันนี้คะน้าตาก อันนี้จะเค็มมันมีเต้าหู้ยี้
มันจะมีเต้าเจี้ยวชนิดหนึ่งที่เป็นสีใช่สีแดงข้าวหมากแดง
ข้าวหมากแดงจะต้องมีข้าวหมากแดงถ้าไม่งั้นจะไม่ใช่ข้าวหมูแดง เนี่ยเราต้องจิ้มกับอันนี้
มาแล้วเป็ดย่างหมูแดงของสไตล์ฮ่องกงจะเป็นอารมณ์บาร์บีคิวนะจะไม่มีน้ำแฉะๆราดนะครับน้ำเหนียวๆที่เราปรุง create ขึ้นมาใหม่สำหรับประเทศไทยแล้วราดเดี๋ยวนี้จะอาจจะไม่มีวันนี้อาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งฮ่องกง
เตรียมใจให้ดีก่อนดูความรู้สึกก่อนไม่ได้ล้างสมองคุณนะเขามีกลิ่นพิเศษ
แล้วมันจะอร่อยไหม
เขาไม่เหมือนเป็ดที่เราเคยเจอ
ฝากถาม หน่อยว่าพิเศษยังไงอร่อยใช่ไหม
จริงลองดู ไม่เคยเจอ เพราะเนื้อเขาแน่น
หอมเครื่องเทศ
ใช่
หอมน้ำตาลไหม้เล็กๆ
นี่ไงหอมจริง อร่อยนี่ผมว่าทำไมท่านผู้ชมไม่ลองสักครั้งแบบเราครับลงทางด่วนมายูเทิร์นกันถึงแล้ว ไม่ต้องนั่งกระมงระบินสแตมป์พาสปอร์ตก็มาเลยก่อน 5 โมงเย็น
มากันสองคนสั่งข้าวมันยืนพื้นคนละจานที่เหลือก็มาจิ้มของเรา1
จบ
2 3 4 5 6 7 8แบบนี้คุณผู้ชมครับรสชาติเป็นไงฮะ
จบ สุดยอด
สุดยอดคุณผู้ชมครับ